ต้องเป็นดิจิตอลอันที่สาม business ต้อง transform แน่นอน สี่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เลย พัฒนาผู้นำแบบใหม่ สุดท้ายคือคนเก่งในองค์กรต้องสร้างเพื่ออนาคต งั้น ห้า area นี้เป็นสิ่งที่คุณต้องจัดการดีๆ ในแง่ของ เอช อาร์ Business Partner อย่าให้หายนะครับ อีกมุมหนึ่งที่มาเกี่ยวข้องกับตัวนี้ด้วยคือ เฮ้ย อยู่ต้องเจอภาพของคำว่า เอ่อหนึ่ง Hybrid Workforce Management จะมีคนหลากหลายมาเกี่ยวข้องกับคุณ อย่าผูกขาดตลอดไปว่าต้องเป็นคนแบบนี้แบบนี้อยู่จะเจอคนทำงานที่ไหนก็ไม่รู้เรื่อง มีความยืดหยุ่นในการดีไซน์ทุกอย่างที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็น policy process หรือว่า skill ของคน หรือว่า benefit หรือว่า culture ที่มันยืดหยุ่นมากกว่าเดิม ต้องมีการ transform business เหมือนเดิมอีกละ มาเป็น digital เอช อาร์ แล้วก็ไปดู connect to virtual workplace อีกหน่อยทำอยู่หน่อยก็ได้เหมือนพวกเราพยายามฝึกเป็น digital workplace อยู่เนี่ย งั้นอยู่ต้องต้องไม่มี limit ของของความคิดเลยว่า ต้องเป็นอย่างนี้ต้องมาเจอหน้ากัน whatever ต้อง manage ได้ ผมยกตัวอย่างมาอย่างคลาสวันนี้ ทีแรกเราก็คุยในกลุ่มลูกเรือเหมือนกันว่า เอ้ย เราจะไหวกันไหมว่าเนี่ยถ้าเป็นดิจิตอลแบบเป็น e-learning เออเขาเรียกเป็น e e platform อย่างนี้ แล้วก็เราไม่ได้เจอหน้ากันนะเว้ย สุดท้ายไปทางคือเราเชื่อมันทำได้ เราก็ทำได้ เมื่อคืนเราก็นั่งแก้กัน ผมคิดว่าต้องต้องต้องเครดิตกลับไปที่ลูกเรือด้วยนะครับ ว่าหลายคนเนี่ยมาช่วยแล้วก็contribute จริง ๆ ผมเปิดโอกาสให้ คิว แอนด์ เอ สักนิดนึง เอางี้ดีกว่าเพราะเวลามันสั้น ผมผมใช้คำว่าถ้ามีคำถามขออนุญาต drop ไปในห้องของ Once Upon a Time ดีกว่าไหมครับเดี๋ยวเราช่วยกันตอบ โอเคไหมฮะ ในกลุ่มไลน์ของเราเนาะถ้าใครยังไม่ได้เข้าผมส่ง คิว อาร์ code ให้แล้วนะครับ อ่ะก่อนกลับบ้าน ก็เอาเป็นว่าวันนี้เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ เอฟ ซี เรามาเจอกัน ทุกคนสแกน คิว อาร์ code เด้อเป็นเมนติสุดท้าย อยากให้ทุกคน reflect นิดนึงว่าวันนี้ได้รู้อะไรบ้างที่เป็น key message ของคุณ จะบอกความรู้สึก happy ไม่ happy ชอบไม่ชอบบอกมาเรีย say thank you ด้วยก็บอกมาว่าเออชอบตรงไหนบ้าง ผมอยากจะบอกว่าในมุมมองของผมเนี่ยต้องบอกว่าจะพยายามดูแล Once Upon a Time ที่เป็นเหตุการณ์ประจำเป็น เป็นกิจกรรมประจำปีของบรรดาแฟนคลับของผมแล้วกัน ไม่ว่าจากที่ไหนมา แล้วก็รอดูเหตุการณ์เป็นระยะระยะว่าแต่ละปีเป็นไงบ้าง ผมอาจจะเป็นคนหนึ่งที่จะบอกทุกคนเสมอว่า do the best for family do the best for job at job และ do the best for social งั้นเราก็แล้วแต่ที่เราแบ่งปันกันได้ know how ก็เชิญนะครับแลกเปลี่ยนกัน แล้วก็ถ้ามีตรงไหนผมช่วย ก็ปรนนาตัวไว้ว่าก็คุยกันได้ปรึกษากันได้นะครับ ทั้งในรอบและนอกรอบ งั้นตอนนี้ทุกคนคงคงคงสแกนไปที่ คิว อาร์ code ของเมติเนาะ ตรงนี้คงมีการ capture ด้วยนะว่าผลของเมติมีอะไรบ้างใช่ไหมครับ อืม โอ้จัดทุกปีนะคะ โอเค ได้ไอเดีย ชอบรังผึ้ง สู้ต่อไป ใจเกินร้อย ลด emotion ใช้รังผึ้งมากขึ้น อืม ดีครับ เนี่ยฮะเวลาเวลาที่เข้ามาใน message เนี่ยคุณรู้ว่านั่นคือสิ่งที่เป็น end result ที่ต้องการงั้นฝากไว้ว่าในเมื่ออยู่จะเป็น HRBP ต้องการให้ทุกคนยอมรับจากการเปลี่ยนแปลงตัวคุณเอง คงไม่แค่ไม่แค่เข้าใจ ผมต้องการคือ result มันผลลัพธ์ของการเข้าใจกันมัน ดีครับ ก็เอาเป็นว่าถ้าใครอยากใส่ใน Menti ก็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 ใส่ขึ้นมานะครับ เพราะว่าเดี๋ยวคงมีการ capture เก็บเอาไว้ด้วยแหละว่าพวกเรามี feedback นี้กันบ้าง แล้วก็คนไหนก็แล้วแต่ที่ที่ที่คิดว่าอาจจะออกจากห้องนี้ไปก่อนเพื่อไปทำธุรกิจของตัวเองหรือทานอาหารก็ยังไงก็ขอบคุณทุกๆคนนะครับ ที่มาให้กำลังใจพวกเราด้วยและขณะเดียวกันก็บอกว่า ให้มาช่วยก็บอกกัน ขอบคุณครับผม สวัสดีครับผม
ครับขอบคุณครับอาจารย์ครับ สวัสดีครับ
อาจารย์ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะอาจารย์
ขอบคุณอาจารย์ค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
รักนะจุ๊บจุ๊บ
ค่ะอาจารย์
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ลีฟข้างล่าง
อาจารย์ขอบคุณค่ะคิดถึงนะ
ยินดีครับเดี๋ยวไปภูเก็ตใหม่ครับ กินโอเอ๋
ขอบคุณค่ะอาจารย์
จ้าจ้า
อาจารย์ขอบคุณครับ
ครับ
อาจารย์ขอบคุณค่ะ ว่างๆจะไปเที่ยวสวน กระท้อนนะคะ อาจารย์มาแลกเปลี่ยนกับสวนพุทราที่วังน้ำเขียวค่ะ
เอาเหรอใกล้ๆกันก็คนละมุมกันนี่
คนละมุมค่ะอาจารย์
โอเคครับผม มา เหลือใครอยู่บ้างเนี่ย ลูกเรือใช่ไหมครับ
ครับ
มีมีคนอื่นด้วยครับ
อ่าเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ
นี่คอน
ที่ข้อข้อมูลในแชทนี่ยังเก็บไปได้ปะครับ
ในแชทหรือ Menti ครับ
ทั้งสองอย่างเลย
ถ้าในแชทผมไม่มั่นใจแต่ Menti อะโหลดเก็บได้
ในในแชทปกติเวลา Export ออกมา เวลามัน save ตอน Export ครับอาจารย์มันจะมี Export เป็น text ออกมาให้ด้วยอยู่แล้วครับ
ตอน export มามันเป็น เอ็ม พี สี่ ไม่ใช่เวลาเก็บ record อะ
ไม่ไม่มันใช่ใช่ใช่อาจารย์แต่มันจะมีตัว text ให้ด้วยครับ เป็นเป็นไฟล์เป็นไฟล์
อ๋อเหรอ
text ออกมาให้อีกอันหนึ่ง
อืมอืมอืม
มันจะโหลดไฟล์แชทออกมาหมด
น่าจะหมดแล้วโหลด
มีคนอยู่ปะมาเป็นไงบ้างครับ มีคนด้วยที่อยู่
ใครอะคุณพัฒน์
คือใครอ่ะอ่ะวางออกแล้วอ่ะมา อ่ะเป็นไงบ้างครับวันนี้
ดีครับ ดีดีดีเลย
เมื่อวานที่ผ่านมาสิ
แต่ เวลาน้อยไปหน่อย
ถูก
เวลาเวลาตรงเคสอะน้อยไปหน่อย
โอ้นี่ขนาดพยายามวางแบ่งเวลานะว่าก่อนเบรกเนี่ยคือพยายามอยู่ใน session หนึ่งกับสองใช่ป่ะไอ้หนึ่งกว่าๆมาสองไม่ได้ ไม่ได้เว้ยจนในเคสนี้ผมต้องดึงมาสรุปให้เองตอน middle management เห็นป่ะ
ใช่
อืมแต่แต่ผมว่าทุกคนฟังน่าจะเชื่อมโยงได้นะตอนเนี้ยถูกป่ะ
ใช่ครับ
อ่าอ่าอ่าฟังแต่ละคนดีกว่า อ่ะเสร็จก่อนเป็นไงบ้าง feedback เมื่อคืนทำถึงสี่ห้าทุ่มไปกันเลยเนี่ยแกคือพอ test run เสร็จเราเจอปัญหาบางตัวตอบไม่ได้ว่ะอะไรเงี้ยจนทั้งเกิดเป็นว่า
ใช่มันมันมันกำกวมแล้วมันตอบยากมากที่เคสเมื่อวานนะครับ ก่อนที่มาจะมาเป็นเคสอันเนี้ย คือเมื่อวานมันยังไม่ชัดไม่ชัดขนาดนี้ว่าเอ้ยมันจะเจออะไรแล้วเราวิเคราะห์ยังไง แล้วมันจะไป next step ยังไงต่ออะไรอย่างเงี้ยครับก็มีแก้ๆมาก็เลยกลายมาเป็นแบบผลลัพธ์เป็นแบบนี้ครับถือว่า feedback โอเคใช้ได้แล้วมันเห็นภาพมากเห็นภาพแบบมันเห็นภาพครับมันเห็นภาพ
อืม
แต่เพียงแค่สำหรับผมมันติดแค่ว่า น้อยไปหน่อยแค่นั้นแหละตรงเคสอ่ะ มันน่าจะแบบเข้มข้นมากกว่านี้ แต่เวลาไม่พอ
อืม
คือตอนที่เขาแชร์ ผมชอบคนที่อยู่แฮฟเฟเล่อ่ะคือแชร์ดีมาก ใช่ใช่ใช่คืออยากให้คนแชร์มันเยอะๆใช่ครับ
อืม เนาะเพราะว่ามันเป็นพอยการเรียนรู้ด้วยกันนะเนาะ โอเค อ่ะเก่งว่าไงบ้างครับ โจ้กรีนอ่ะใครก่อนก็ได้
กิน
อ่ะกี้พูดก่อน เดี๋ยวมีคนแย่ง
กรีนเป็นเทเลทับบี้เนาะ
ชอบนะกินชอบที่แบบว่าเขาเขาแชร์แบบเหมือนเหมือนบริบท แต่ละที่อ่ะก็ไม่เหมือนกันการ change ของแต่ละที่ก็ก็ต่างกันความคาดหวังของ เอ่อผู้บริหารเกี่ยวกับ เอช อาร์ ก็ต่างกันอะไรเงี้ยก็เป็น เป็นไอเหมือน น่าจะเป็นไอเดียของหลายๆคนที่เอาไปเอ่อทำต่อ ที่ทำงานได้อะไรเงี้ยค่ะ
อืม
อืม
คิดว่าคิดว่าดี แต่ว่าเอ่อจำนวนเคสเนี่ยก็คิดว่าคือหมายถึงว่าจำนวนข้อคำถามของอาจารย์อ่ะ ก็พอเหมาะแต่ว่าเอ่อเหมือนกับในในหนึ่งข้อคำถามอ่ะอาจจะด้วยความที่แบบเวลาน้อยมันก็เลยอาจจะได้จำนวนคนที่เขาแชร์เนี่ยน้อย ประมาณนี้
อืม
อืม
มันได้เป็นแค่ random ไปเนาะประมาณนั้นเนาะโอเคก็คือเวลาอยู่ดีถูกป่ะ
ค่ะ
โอเคอ่ะอาจารย์เก่ง
ก็
อาจารย์โจ้
อ๋อพอดีพอดีโลก็แบบด้วยความที่ทำ operation มานานอาจารย์ก็บางทีก็ลืมไปพวกนี้ไปหมดละที่อาจารย์เคยสอนมา แบบลืมเกลี้ยงก็ดีแบบเออได้มาทบทวนอีกรอบเออ <laughs> ก่อนที่จะกลับไปทำงาน เอช อาร์ ใหม่ครับประมาณนี้ก็แบบเออดีได้กลับมาทบทวนอีกรอบนะก่อนที่เราจะได้ไปทำงานอีกที่หนึ่งพอดีเปลี่ยนงานเพิ่งได้เปลี่ยนนะครับอาจารย์ เออก็เลย
เฮ้ยบิวที่ไหนวะ
อินโดรามา
คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยมีพี่ผมอยู่คนนึง
คืออะไรคืออะไร
อินโดรามา เป็นบริษัทเคพวกอันนี้ป้าเคมีภัณฑ์ป้าพี่ครับผมจำไม่ผิด
ใช่ใช่ไอ้พวกไอ้เนี่ยอาจารย์
อ๋อเหรอ
ไอ้อะไรนะเรียกว่าอะไรนะพวกแบบเออพวกอะไรนะพลาสติกอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืมโอ้ข่าวดีข่าวดีข่าวดีดีละดีละกลับไปเป็นเอชอาร์เหมือนเดิม
อ่าแล้ว หรือเออใช่
พี่โจไปทำอะไรอ่ะ
เอช อาร์ implement
อืมก็คือ execution หรือว่า
implementation ใช่ใช่ครับ
อืมอืมอืม
ใครอ่ะ ใครอ่ะที่
ชื่อพึ่งครับชื่อพึ่งพี่ผมชื่อพึ่ง
อ๋อชื่อพึ่งเหรอ
ใช่เหมือนจะอยู่ไม่ talent ก็ แอล ดี หรือไม่ก็อะไรสักสักอย่างสาย develop แบบ
เหรอ ขอเปิดดูก่อน
อ้วนๆหน่อยอ้วน
อืมอืม
<laughs> ไม่ไม่ยังไม่ได้ไปไปไปสิ้นเดือนนี้ครับ
ๆชื่อ
อืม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 นี่
พึ่งเหรอ
พึ่งใช่อะ
ว่ามันมันมันช่วยมันช่วยโจ้ refresh ขึ้นมาถูกป่ะ
ใช่ใช่ร้านช่วยแบบเออว่าจริงๆแล้ว
โอเค
เราไปทำงานเกี่ยวกับ เอช อาร์ เราต้องทำอะไรบ้างเนาะเพราะแบบอยู่ operation มาสี่ปีหลายๆอย่างก็ลืมไปหมดแล้วอะครับ
อืมอืมอืมอ่ะเก่งว่าไงฮะเก่ง
ใช่
ก็ ปีนี้ผมมองจากมุมคนเข้านะครับอาจารย์เพราะว่าปีนี้ไม่ค่อยได้ช่วยงานอาจารย์เท่าไหร่ไอ้ส่วนที่ช่วยก็ไม่ได้ไม่ได้ทำจนเสร็จ <laughs> อ่ะก็ผมว่า
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ค่อนข้างกลมกล่อม แล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าเวลาน้อยไปนะสำหรับสำหรับผมนะเออเพราะว่าทุกปีผมจะเห็นข้างข้างข้างหลังฉากที่เราเป็นความคาดหวังในส่วนของเรา แต่ปีเนี้ยผมไม่เห็นด้านนั้น ผมจะเห็นจากฝั่งของคนคนเรียน
อืม
ผมรู้สึกว่าจริงๆมันค่อนข้างโอเคแล้วก็เวลามันไม่ได้แบบ น้อยเกินไปหรืออะไรเท่าไหร่เอ่อบทสรุปของของของทฤษฎีแล้วเอามาทำเป็น case study ให้ให้ให้ตอบของปีนี้ครับ ผมรู้สึกว่าโจทย์ที่ตั้งมา มันเป็นโจทย์ที่ทุกองค์กรเจอไม่ว่าเขาจะวางโครงสร้างของ เอช อาร์ ไว้ในหมวดไหนก็ตาม ไม่ว่าจะเป็นแอดมินจ๋าเลย หรือว่าจะเป็น โอ ดี จ๋าไปเลยเนี่ย คือมันเจอคำถามนี้ทุกทุกทุกองค์กร เพราะงั้นทุกคนก็จะไปแยกกันตอบในส่วนที่มันเป็น
อืม
special ของตัวเอง
อืม
ในความคาดหวังของตัวเอง แล้วก็บริบทที่เหมาะสมกับตัวเอง แต่ว่าเขาได้pattern รังผึ้งเอาไปตั้งสติก่อนที่จะตอบ หรือว่าก่อนที่จะ action อะไรออกไป อันนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างโอเค
อืม ไม่ผมว่าต้องบอกว่าต้องต้องบอกว่าเคยในต้องต้องต้องกลับไปที่ต้นตอก่อนว่าตอนที่เราคุยครั้งแรกว่าปีจัดหรือไม่จัดใช่ไหม
ประมาณนี้ครับ
พอทุกคนมาเอ้ยจัดเธอเพราะว่ามันเป็นธรรมเนียมพวกเราถูกไหมเดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนรูปแบบไป เราก็เริ่มตั้งโจทย์กันเนี่ยผมว่ามันมาจากตรงนั้นก่อนที่เราพยายาม continue ให้กัน พอตั้งโจทย์เสร็จปุ๊บเนี่ยย้ายมาคือค่อยๆกลั่นกรองว่าเราจะกันดีจนกระทั่งมาเบ็ดเสร็จว่าเออเอาวิธีอย่างเงี้ย แต่ขณะเดียวกันเนี่ยเชื่อไหมว่าวิธีการคิดผมเนี่ย ขณะผมว่าผมวางวางวางฟอร์มโอเคเนี่ยแต่พอมาเหมือนกับเทคโนโลยีเว้ย ใช้ซูมเป็นนะไม่ใช่ไม่เป็นโพลนี่เล่นเป็นนะไม่ใช่ไม่เป็น แต่พอเจอเลยอย่างงงที่มาหมดแล้วจนว่างวันเนี่ยบอกไอ้สิทธิ์ได้กันหน่อยมันมาสิทธิ์มากับไอ้ไอ้จอนนี่มาสองคน ก็คือมาช่วยกันดูว่าเฮ้ยงั้นมันใช่หรือเปล่าเพราะผมบอกว่า มุมผมเนี่ยมันตอบไม่ได้ว่ะคือใช้ tool ไปแล้วมันไม่ได้อะ ไอ้สิทธิ์ก็เสนอมาว่าอาจารย์ปรับคำถามนี้ดีกว่าเอาคำตอบนี้ดีกว่าเอาเราเพิ่งมาใส่เว้ยพอเราไปใส่นะเออเฮ้ยมันได้แล้วมันได้แล้วอันนี้คือเสน่ห์ของพวกเราจริงๆนะผมว่าคือมันไม่ใช่จุดใครจุดหนึ่งอะมันต้องเติมเต็มกันนะ
ครับ ครับ
แล้วก็ต้องบอกว่าพอพอเราเจอภาพนี้มาเนี่ยผมก็บอกผมคลิปทุกคนนะ มันไม่ได้เกี่ยวข้องว่าวิธีการทำงานแบบ virtual เนี่ยมันไม่จำเป็นต้องเสนอนะทุกครั้งจริงมาเออ เออมันอยู่ที่ contribution ในความคิดเราอย่างผมปรึกษากีนอกรอบไอ้กีนคุณทำธงเนี่ยเห็นไหมออกมาแล้วเป็นผลงานเนี่ยข้างหลังเนี่ย นี่คือมาจากฝีมือที่กินมันดีไซน์มาครั้งแรก เฮ้ยโอเคละแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันฟิกได้เว้ย มันทุกคนมันมันมัน contribute คนละมุมเนี่ย ผมบอกว่าขอใช้คำว่าเครดิตกลับไปที่พวกคุณจริงนะทุกคนถึงมันจะอยู่หรือไม่อยู่นั้นนี้ก็แต่เพราะว่า ในเรื่องของการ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  partner กันจริงๆอ่ะ แล้วก็พอเห็นผลลัพธ์มาตอนที่ผมเนี่ย เอ่อรู้สึกว่า ทุกคนตั้งใจมาก อืม สังเกตดูนะเวลาผมทำโพลเนี่ยแต่ละครั้งที่ออกมาเนี่ยมีคนตอบประมาณร้อยคน up นั่นเลย มันน่าเป็น represent ได้เลยว่าเฮ้ยนั่นคือเขาอยู่กับเรา ถ้าดูโดยเฉลี่ยเนี่ยคนลงทะเบียนมาหนึ่งห้าเก้าแต่คนเข้ามาจริงๆประมาณร้อยสามสิบคนซึ่งไม่หนี estimation นะเพราะว่ามันเป็นทุกปีถูกป่ะประมาณแปดสิบเปอร์เซ็นต์ถูกป่ะแล้วเข้ามาเขาอยู่กับเรา แล้วมันมันใช่ที่อย่างคือ interactive เนี่ยมันมามันมามันมามันตอบมาแล้วมันตอบอยู่ในกันใน framework เราเลยซ้ำ แล้วพอเขามาต่อยอดเป็นคำถามแต่ละคนตอบมาเนี่ยคือเออเว้ยแสดงว่ากูไม่ได้คิดเพี้ยนนี่หว่ามันก็เจอปัญหาเดียวกันนี่หว่า แต่บางคนมองข้ามเรื่อง change ว่าไม่คิดว่ามันต้อง change ถูกป่ะแต่เรา change เรื่องพฤติกรรมได้ change วิธีการคิดได้ change นี่ได้หมดเลยไม่ใช่เป็นแบบเป็นเชิงโปรแกรมอย่างเดียวไงถูกป่ะ มันทุกอนูที่เราสามารถเป็น change agent ได้ไง ซึ่งถามว่าผมรู้สึกบ้างผมบอกโอเคว่ะหนึ่ง happy ลูกเรือแน่นอน สองคนเข้ามาเฮ้ยโอเคว่ะ แล้วก็ผมว่าทุกคนพยายามอยู่กับเรา แต่บางคนช่วงแรกมีบางคนที่แบบแบ่งเป็นระยะระยะโดยเฉพาะคนชื่อนภัสสรที่อยู่ที่รถไฟ เขาเขาคุยกับนอกรอบบ่อยมากเพราะเจ๊แกชอบแต่งกลอน เจ๊แกเป็น เอช อาร์ ดี นะเว้ย แต่แกจะมีวิธีการคิดอะไรแบบแปลกๆอยู่อย่างหนึ่ง แล้วเนี่ยที่แกตอบมาอันแรกหนึ่งที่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 ติดต่อมา ว่าตอบมาชื่อเขาอ่ะคือคนเนี้ยแหละ ผมเฉยๆไงเหมือนคนชื่อวีนาจำได้ป่ะนั่นคือนั่นคือไทยของคนไอซ์เบิร์กเนี่ย แต่แต่เขาก็ยังตั้งใจเขาอยู่กับเราอยู่ไงผมว่าถ้าถามผมว่าก็ happy ก็น่าจะ success เนาะ ก็ขอบคุณทุกคนครับไปทานข้าวกันนะครับแล้วก็พักผ่อนในสิทธิ์มันนอนตีสองตีสามอะไรคืนแล้วเนี่ยดูหน้ามันดิ ถ้ามองที่ตอน test run ในหัวหัวมันจะเป็นอีกแบบนึงนะ หัวคล้ายขนไหนไม่รู้อะ
วันนี้ก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะ
จริงว่าไม่ใช่ต้องโทรไปปลุกมันด้วยมันดูแลมีสติสึกยังไม่ตื่นแปดโมงครึ่งแล้ว โอเคเอาละขอบคุณทุกคนครับ thank you
ขอบคุณครับ
บ๊ายบาย นะครับ
ครับ